เฮียอะไรเนี่ยโอเคมา เริ่มต้นช่องใหม่ ด้วย บุคคลไร้เงา
ใช่
เริ่มต้นใหม่
แต่มึงไม่ต้องห่วงนะเชฟอ้วนยังอยู่
เชฟอ้วนยังอยู่นะครับแต่ตอนนี้ เรานั้น ช่องผมช่องเราผมโดน
โดนโดนเตะ
โดนเตะเรียบร้อยครับไม่สามารถถ่ายคลิปหรือลงคลิปได้แล้วตอนนี้ผมมาลงช่องเราเอาเซตครับบุคคลไร้เงา โอเคแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ในคลังเก็บของผมครับ
ของมึงยังมีของกูด้วย
เออใช่มีของมันด้วย อันนี้นะอันนี้ของเอ่อของเชฟอ้วนนะครับ
นี่ของกู มาเล่นกับกูตาเลย
แล้วก็โคเบลโคเบลเชฟอ้วน
เอ้ย อันนี้อะไรกูดีกว่ามึงไปแข่งไง อะไรก
ตอนนีู้เราก็จะไอ้นี่นะครับหาที่ตั้งก่อน อ๋อเดี๋ยวบีบของก่อน
เออโซซาอีซา
ให้ตุ๊
ขี้โกงว่ะ เจอคนขี้โกงแล้วหนึ่งคน
โอเคเชฟ โอ้โคตรเหนื่อยเลย
นี่คือของชายเบียร์ ผู้ช่วยเชฟกูตอนภาคหนึ่ง
ใช่แล้ว
แล้วรอบนี้
ช่องก็โดนเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้โห โคตรนิ่ง
เหี้ยก็หลุด
เดี๋ยวเอาลูกกอล์ฟนี่ลูกกอล์ฟไปตี
เอาแล้วเชฟ เอาแล้วช่องเชฟตอนภาคหนึ่งหายไปไหนอะ
เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยกู
เออ เออมา
แข่งกับเชฟสตาร์นึงว่าล่ะชิ้นเปิดตัวตึงๆอ่ะ
โอเคได้เดี๋ยวแค่สักตาหนึ่ง
เอาแข่งในนี้นะ
โอเค
อีโกยอยซาโอย อันนี้ออกดิเคลียร์นี้ออกดิ มันเด็กตัวเคลียร์โน้ต
ไม่ได้หาที่วางไม่ได้
มันเด็กตัวเคลียร์โน้ต รู้จักเปล่ามันเด็กตัวเคลียร์โน้ตอะ อะไร ไม่แข่งเด็กกันเว้ย
แข่งในนี้
แข่งในนี่เนี่ย สิ่งของอยู่แหละ
ฮุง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 สาว ฮุง
ตาตาตาตัวอะไรดินดินดิน
โอ้ดินดินดินด
ไอ้ดูมันนี่เป็นกองกลางที่กองกลางไอเด็กมามา
ู
โอ้ยเยอะเยอะคนโอเค
โอเค
อันนี้
เออวางไว้มา
มา
พร้อมละ
เอ้าไม่มีที่แข่งแล้วกู
เสร็จหน้ากากเด็กปั้นแป๊บ
พูดกับเด็กควายมากกว่า ตอนแรกที่ผมจะใช้แผ่นเงินฟินิกวิงห้าหกศูนย์บิดบอกครับ
โอเคตอนนี้ผมจะใช้โคบอล สี่
เสี่ยวขูด
สี่หกศูนย์บิดหัวแหลมครับ
บิดแหลม สนามมีครับแต่กูไม่อยากมา
นี่
หมดแรงแล้วหรอ
โคบอลหมดแรงครับโอเคมา
ฟินิกชนะครับ
โอ้
นิ่งเลยต่อไปเป็นโกโบเข้าศูนย์บิต เออที่ผมก็ไม่รู้อะ แต่เป็นบิตของตัวเฮลแฮมเมอร์นะครับ ใครรู้ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
นี่ผมเปิดอันตีแล้วนะครับ
ดีโดน อะไรมึงเนี่ย
อันตี อันตีสู้ไม่ได้
ติดกูสู้ได้
ต้องใช้โคบอลแล้ว
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> เจ๋งไหม
เจ็บดิ
โอเคแต่ยังไงก็มีคำหยาบนะครับ แต่ตอนนี้
ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะเข้าใจว่าขอโทษอ่ะ ใครไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจ
โอเค โอ้ถอดหน้ากากก่อน หน้ากากเด็กปั้นผมขาด เด็กปั้น
เชี่ยบิดที่อะไรเนี่ย
โอเค เดี๋ยวผมจะให้เอ่อเชฟอ้วนใส่นะครับ
เอ้าเฮียให้กูเลยเหรอ
ให้ใส่
อ๋อ
เห็นไหม โอเคเห็น
หายใจไม่สะดวกดีอ่ะ
โอเค มาแล้ว
หายใจไม่สะดวกดีอ่ะ
โอเคเชฟอ้วนเอาเลยโอ้โห
พวกแม่งแตกแน่นอน
รุนแรงขนาดนี้
พวกแม่งแตกแน่นอนอ่ะ